พร้อมไหมครับพร้อมไหมครับพี่เจแดน
พร้อมดิวะ
พี่เจเจ
พร้อมครับ
เอาดูดูดูเริ่มเลยครับ
สักทีค่ะหนู
ไป
จะขยุมหัวแล้วนะ
เฮ้ย
อ้าวน้องว่าวอลเปเปอร์
คิดเหมือนกัน
จำได้
เราคิดเหมือนกันเมื่อกี้นึกว่าวอลเปเปอร์
โคตรสวย
เนี่ยตอนที่เรากลับไป
เอาหัวแหวกหัวแหวกหัว
เบรกบอลหัวฟู
โอ้ยโอ้ยสวย
สวยเนาะนักแสดงก็สวยหล่อ
ขัดขัดกว้างนะ
และคือน้ำทะเลสีแบบนี้เลยนะไม่ได้ไม่ได้ใส่สีเพิ่ม
สวยทะเลมันสวยจริง
ทะเลสวยทะเลสวย
ใช่
อีกนานว่ะว่าเองจะเก่งเท่าปงอ่ะ
โบ ว่ายเร็วขนาดนั้นใครจะไปสู้
โอ้ว่าไม่ทันตาเองหรือเปล่า
น้าลุย
น้าลุย
mood and tone ดีมาก
ก่อนนะใครวะที่พนันไว้อะคนแพ้อดกินข้าวเย็นทนหิวหน่อยนะเว้ยลูกชาย อะไรของเองกับเอ เป็นลูกผู้ชายคำไหนคำนั้นดิวะ
ปงดูไม่รู้อะโจ้ยจะลงมาอีกรอบเมื่อกี้โจ้ยลงแล้วมันเจ็บหู
ปงบอกเองกี่ทีแล้วว่าอย่าเคลียร์หูด้วยท้อง ให้ใช้คอกับลิ้นแบบเนี้ย
ยังไงนะ
แบบเนี้ย
อันนี้เก่งนะมึงเรื่องใช้
ยังไงนะปง
มึงดูอยู่ป่ะเนี่ย
ดูอยู่
อืม
นี่แหละประมาณนี้แหละ
อ่า งั้นรอเดี๋ยว เดี๋ยวโจ้ยกลับมา
โอ้โห
เก่งมาก
โอ๊ย เก็บ
เมื่อกี้ไง
วันนี้ไม่ได้กินข้าวนะอย่าลืม
เจ้าอีกเจ้าอีกเทคก็ไม่ได้นะเจ้าอีกเทคก็เหมือนที่ไหนหลังแล้วนะ
ก็ได้ปกมาไง
อ้าวไงแต่เอ๊ะ
เย็นนี้มีอะไรกินยัง
ยังเลยมาเก็บหญ้ากินเนี่ย
ลุงใคร
เลยบัฟเอาปลาไปทอดกินสิ
โอ้โห
อันไหนเอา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 อันไหน
กูเอาอันนี้
ไม่ให้เอาอันนี้ไป
หน้าคุ้นแล้วคนนั้น
คนเนาะ
ไปทอดกินให้อร่อยนะบัฟ
ขอบใจเองเว้ยขอบใจนะนุ้ย
ไข่น่ารักอะ
นุ้ยอีนุ้ย
อีนุ้ย
ทอด
เออ
โอ้ยนอนอยู่ได้
เย้มาแล้ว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 
อันนี้คือซีนเมาเรือใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี่ก่อนพายุดิ
นี่
ทำไมโดดพร้อมกันเลยจังเลยครับ
ก็นับหนึ่งสองสาม นี่
เบรกโค้ดบอล
ยาวสวย
โค้ดบอล
อุ้ย
ปัวเลย
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เตะกันละนาวเลยเมื่อกี้
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
เออสวยเนาะ
ใครเป็นใครวะเนี่ย
ควางแมนมันลืมตายากไหม
ไม่ไม่
ไม่นะพอลืมไปก็ไม่ไม่แสบเลย
อ๋อคือพอลืมแล้ว
ถ้าถ้าชิน
ไม่ไม่แสบเลย
อันนี้มีจริงหรอ
อ้าว
มีจริงป่ะครับเต่า
จริงหมดจริงหมดจริงหมด
มันมีจริงเต่า
มันต้องช่วยอนุรักษ์ธรรมชาติ
สวยอ่ะ
เก่งนะคนเมื่อกี้
โอ้ย
จังหวะนี้ได้แผล
อุ้ย
โอ้ย
ไม่ได้
ไม่นะ
เรือไปที่สวยจัง
เฮ้ยเก เอ็งบอกว่าเก็บมาจากไหนแล้วเนี่ย
ใต้ทะเลภูเขา เจ้าเห็นอยู่ซอกหินก็เลยหยิบติดมา
ว่าแล้ว บาบูมให้โชคพวกเราจริงด้วยว่ะ สงสัยใกล้วันไหว้เสารอบงพอดี
เฮ้ย
จอยว่าน่าจะขายได้หลายเงินอยู่อะเนี่ย
เออ
เห็นเองบอกจะหาเงินไปขอนานุ้ยไหมหรอ
เฮ้ยไม่ได้
เอ้าทำไมวะ
อะไรของเอง
กัด
กล้องอ่ะมันอาจจะมีเจ้าของหรือเปล่า เองไม่ลองหาดูก่อนอ่ะ เจ้าของบ้าอะไร เนี่ยมันก็บอกอยู่เปิดไม่ติด แล้วจมในทะเลลึกขนาดนั้น เจ้าของที่ไหนมันจะมาหาอีกวะ
เฮ้ยไหนขอโจ้ยดูหน่อย เออเองลองดูดิ คือโจ้ยพยายามเปิดแล้วเมื่อวาน แต่มันเปิดไม่ติด บ้านโจ้ยก็ไม่มีสายชาร์จด้วย เองสองตัวมีปะล่ะเผื่อจะเปิดดูรูปได้
โช่ยจะไปมีได้ไง ไอ้นี่ถามแปลก
หมู่บ้านมอแกนที่หมู่เกาะสุรินทร์
มันหลอดไฟเดินมา
จำนวนประชากรเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อยคนครับ
คุ้นๆนะ
คุ้นๆทุกคนเลยนะฮะ
ของสร้างใหม่นะครับ
ข้างหลังนี่คุ้นๆกัน
ทางด้านนู้นนะครับก็จะมีโรงเรียนกับสถานีอนามัย
ดูเหมือน
แล้วเขาอยู่ที่นี่กันมานานหรือยังครับ จริงๆแล้วมันก็มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ ว่ามีการมีอยู่ของชาวมอแกนประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ครับผม
ไม่ได้ไปจริง
แต่จริงๆแล้วเนี่ยพวกเขาก็อาศัยกันอยู่แถวนี้กันมานานแล้วนะครับ แต่ว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาจะใช้ชีวิตส่วนใหญ่กันอยู่ในเรือเลย จะมีขึ้นมาบนบกกันเนี่ยก็เป็นช่วงฤดูมรสุมครับผมวิถีชีวิตเขาก็จะอยู่บริเวณนี้กันเลยครับ
แล้วอันนั้นเรืออะไรอะครับ
ไม่เขาบอกเขา
อ๋อ อันนั้นแหละครับ อันนั้นเรียกว่าเรือกาบางครับ เป็นเรือมอแกนครับผม แต่เรือนี้เป็นเรือพิเศษนะครับ เป็นเรือแบบไร้ตะปู เราจะสร้างมาจากไม้ทั้งชิ้นเนี่ยหนึ่งอันเลย แล้วเราก็จะขุดตรงกลางออก แล้วก็ขยายกาบเรือออกครับ แต่ว่าเอกลักษณ์ของเรือเนี้ยมันจะอยู่ที่หัวกับท้าย ก็คือมันจะมีง่ามครับ เอาไว้สำหรับขึ้นลงได้สะดวก เรือนี้มันจะมีน้ำหนักเบามากครับผม เขาว่ากันว่ามันเป็นเรือที่ไม่มีวันจมเลยครับ ต่อให้มันล่มเนี่ยมันก็จะจมแค่ปิ่มๆเรียกได้ว่าวิถีชีวิตของชาวมอแกนเนี่ยก็ผูกพันกับทะเลและเรือมากๆเลยครับผม
เออดูฉลาดเลย
โจ้รู้แล้ว ใครจะช่วยเองได้
ท่านพีพีเหรอฮะ
นี่ ท่านพีพี
ก็เชิญตามสบายนะครับ ดูกันได้เลยครับผม
ไปเราหลบฝนกันดีกว่า
ใช่
ฝนมันจะตกเลยอ่ะ
อันนี้อันนี้จริงนะไม่ใช่
ตกจริงตกจริง
พีพี เอ้า
สวย
เชิญเลยนะคะ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ handmade ฝีมือน้องๆมอแกนค่ะ มีทั้งสร้อยข้อมือสร้อยคอนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่น้องๆมอแกนทำเอง นอกจากนี้นะคะ ยังมีเรือไม้จิ๋ว handmade ตรงนี้ด้วย สามารถเลือกไปตั้งตู้ที่บ้านได้เชิญเลือกได้ตามสบายเลยนะคะ
น้องท่องเที่ยวคนคนนะครับ
อุ้ยกล้องวิ่งเวอร์
เอ้ยวิ่งเลยอ่ะปั๊บ
แสบตาแบบแสบ
มันอย่างนี้นี่เอง
จุดเริ่มต้น
เออ อย่างนี้นี่เอง
เองคิดว่ามันยังใช้ได้อยู่ปะเอาไปดูดิมันดูเก่าอะ
เฮ้ย ตรงนี้มันแรงมากเลยนะเว้ย หายากมาก แล้วตอนนี้มันกลับมาฮิตแล้วด้วย แบบวัยรุ่น เก้าสิบ อะไรเงี้ย แล้วตอนเองเก็บมามันสภาพนี้เลยปะ
ก็ประมาณนี้แหละ อันนี้โจ้ยทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเมื่อคืน
จริงๆ ต้องลองเอาไปชาร์จแบตดูก่อนว่ามันยังใช้ได้อยู่ไหม
แล้วไอ้เมมมันอยู่ไหนอะโจ้ยพยายามเปิดรูปดูแต่มันเปิดไม่ได้ เองฝากดูให้หน่อยได้ไหมเผื่อจะเป็นของลูกค้าเองเองจะได้คืนเจ้าของไป
เออ เดี๋ยวกูลองไปหาดู
กูบอก
แต่ว่าจริง ๆ ถ้ามีตัวเสียบอะเราก็ดูตอนนี้ได้เลยแล้วเนี่ย
ถ้าเปลี่ยนบทเป็นมึงเอาไป
แต่ถ้า
จบเลย
ไม่ก็จบแค่ อี พี แรก
นี่ก็คือจบเลยจบเลยนั่นแหละ
จบ
แต่ดึงตึงตึงเลย
พอดีโจ้ยกะจะเอาไปขายอยู่แล้วอะก็ต้องเอาเงินไปซื้อทองไปขอนั้น
นี่
เดี๋ยวเกาะก็ปิดแล้วนักท่องเที่ยวก็ไม่ได้มาตั้งหกเดือนเจ้ยกลัวหาเงินไม่ทันจริงๆอะ
แหมข้างรักไม่ไหวนะ แต่ว่าจริง ๆ อ่ะ เองเอาไปเลยก็ได้นะ เพราะว่าเจ้าของเขาไม่เอาแล้วแหละ
เฮ้ยไม่เอาไม่ต้องไม่ต้อง เองเอาไปก่อนเผื่อมีอะไร แต่ถ้าไม่มีจริงๆอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เขาก็บอกแล้วให้เอาไป
กล้อง
เอ็นี่แหละ
กล้องอันเดียวกับที่บอสให้หาเนี่ย คุณอัลเบิร์ตเรียกพบกิฟซี่แบบนี้
มาแล้ว
มีอะไรด่วนหรือเปล่าคะ
เชี่ยคนรู้อ่ะ
เหมือนอยู่ในปราสาท
เออแต่มุมกล้องดีอะ
หรือว่า กิฟซี่โดน lay off หรอคะ
ไม่ใช่ครับ คือผมมีเรื่องจะขอความช่วยเหลือจากคุณหน่อย
อ้าว
ฟัง sound สุดเสียง
ค่ะ
นี่ ชายชุดดำชายชุดด
ใส่แว่นทำไม
ำอยู่ในห้องมืด
แดดเข้าเหรอ
ใส่แว่นทำไมก่อน
ตา
กล้อง ค่ะ ทำทำไมเหรอคะ
ผมรู้นะครับว่าคุณกว้างขวางในพื้นที่ที่คุณดูแลอยู่ ผมอยากให้คุณนะช่วยตามหาใครก็ได้มาตามหาไอ้กล้องตัวนี้ให้ผมหน่อย
ภาพสวยมากเลยเนาะ
เพราะในนั้น
โลแบบขนาดแบบ
มันสำคัญกับ
อย่างนี้แบบ
ผมแล้วก็บริษัทของเรามากๆ ถ้ามันหลุดไปให้ใครเห็นเนี่ย มีปัญหาแน่นอน ฉะนั้นห้ามหลุดเด็ดขาด
โอเคเลยค่ะ ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ คุณอัลเบิร์ต ยังไงกล้องตัวแค่นี้เนี่ย เดี๋ยวกิฟซี่พลิกแผ่นดินหาได้แน่นอนวิวิวิวับอย่างนี้หาไม่ยากหรอกค่ะ ว่าแต่พอจะจำได้ไหมคะว่าตกอยู่แถวไหนจะได้หาง่ายขึ้นค่ะ
ในทะเล
ในทะเลนะ ในในน้ำน้ำน้ำทะเลเหรอคะ
ตกในน้ำเมื่อวานนี้ครับ แถวอ่าวสุเทพ
ไม่ใช่น้ำสระ เออไม่ใช่อ่าวสุเทพ เออคือ เออแต่แต่ว่าตกตั้งแต่เมื่อวานแล้วตกในทะเลด้วยมันมันอาจจะน้ำพัดไปไกลแล้วไม่รู้จะหาเจอหรือเปล่านะคะ คุณอัลเบิร์ต
แต่ว่าคุณก็จะพยายามหาให้ดีที่สุดก่อนถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอาแต่แทนเหมือนกันนะ
ผมจะย้ำคุณอีกทีนึงนะ
จริงมันไม่น่าเจอเลยนะ
ว่ามันสำคัญกับผม แล้วก็บริษัทอนามันโซเซตี้มาก แล้วมันก็กำลังจะสำคัญกับหน้าที่การงานของคุณด้วย
นี่ แถมหน้าในทาง
ดุมากดุนิ่ง
ค่ะ โอเคค่ะ กิฟซี่จะพยายามหาให้นะคะ เอองั้นขอขอถามคำเดียวค่ะ ในนี้มีข้อมูลสำคัญอะไรอยู่อะคะคุณอัลเบิร์ต
ๆ ไม่ใช่กาแฟเลยนะ
ซูมซูมเอา ค่ะ ขอถ่ายรูปกล้องไว้แป๊บหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวนี้มาก
ใช่ชุดดำกับแว่นดำ
ยืนนิ่งมาก
โอเคค่ะ อ๋อขอโทษค่ะ งั้น เอองั้นกิฟซี่ขอตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวไปรีบหาสู้
เชิญครับ
ตลกนี่เลย
ทางนี้
กิฟซี่เรียกกัปตันสเตฟานฮัลโหล
ตอนแรกก็น่ากลัวอยู่
ฮัลโหลกัปตันสเตฟานเหรอ เตรียมเรือออกเลย ตอนนี้เลยฉันกำลังไป เคจ้ะไป
เริ่มเกมวิ่งหนีแล้วฮะ
ทีนี้ ขับขับอะไรนะใช่ขับเรือหนีปะ
นี่ นี่
อุ้ยน่ากลัวมากเลยยังไงสั่งยังไง
อันนี้เท่อยู่แต่เหมือนเอาคนละอัน คนละอันกัน
ไม่เอาไม่ละอัน
โจติดปีกแล้ว
เหรอ
พี่เต้ยพี่เต้ย
ไก่
ไก่ยังวิ่งเลยคิดดู
เฮ้ยแต่ไก่ให้ความร่วมมือ
จริง
เอ็กซ์ตร้า
อ้าวครับทุกคนครับนับตลอดนับครับผม
นี่มี ดี พี ไอ
เหมือนเด็กไป
นับก่อนครับนับก่อน
เจ็ด
อ่าเรามาครบแล้วนะครับพี่ครับเดี๋ยวเตรียมออกเรือได้เลยครับผม
นี่
strong strong
ชำนาญชำนาญ
นี่ผมก็ชอบเลย
รอ
เท่มากเลย เท่เท่
พอเห็นเพื่อนนะออกเรือ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยวิ่งมาเร็ว
ไม่รู้อะไรแต่เรียกมาก่อน
เอาเปล่าไม่จับเฉยไม่จับเฉย เปียกฉ่ำเหมือนคนเรือ
โอ้โห นี่มันแหมเว้ย
โคตรแมนเลย
เฮ้ย ทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับอันนี้เป็นเพื่อนผมเองเขาจะมาช่วยดูแลเราบนเรือใหญ่นะครับผมนะครับผม
นี่
แขนมากครับ
ร้อนไม่ใช่หรอก
รู้ว่าแขน
ชุดดำด้วย
พวกมันเป็นคนของอันดามันโซไซตี้ ถ้ามึงเลี่ยงพวกมันได้ก็พยายามเลี่ยง
เก๊อยู่ไหนอะเก๊
แต่แค่เด็กคนเดียวเนี่ยนะ ทำไมมันถึงยากเย็นขนาดนี้ครับ
พี่พงษ์ทำไงถึงกั้นหายใจได้นานนานขนาดเนี้ย
มันไม่ได้สำคัญตอนกั้นหายใจเว้ย มันสำคัญตอนที่เองหายใจต่างหาก เองผ่อนคลายมามากพอไหม
ไม่อยากดูจนจบ สิบสอง อี พี เลยอ่ะดีมาก
วันนี้มีเวลาครับ
สนุกสนุก
ว้าว
ดีเลิศเลิศเลิศประทับใจ
ไม่ใช่ตอนแรกนะ
สวยงามครับสวยงาม
อันนี้ชิงรางวัลคานปะ
อุ้ย
หมายถึงอะไร
ออสการ์เปล่า
ดูดูเวอร์กว่าแบบที่เราคิดไว้เยอะ
ดูดี
ดีดีออกมาดีมากเลย
บอกเป็นภาพยนตร์ก็เชื่อนะ
จริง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 
จริงจริงจริง
สามารถติดตามละครกล้าทะเลได้ที่อะไรครับพี่เจน
ได้ที่ทางช่อง ThaiPBS นะคะ หมายเลข
สาม
สามทุกวันที่เท่าไหร่
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ใช่แล้วครับ แล้วถ้าจะดูย้อนหลังนะครับ ดูได้ที่ไหน
ก็แน่นอนว่า
ว่า
ในเว็บวิภา .me
เย้
โยนเก่ง
ทำงานกันเป็นทีมครับผม
โอ้ยลืมบอกเวลาไหมตอนสอง
เวลาเวลา
เวลา
มาตอนสองทุ่ม
ครึ่งใช่ค่ะ
ครับผม
รับรองว่าสนุกแน่นอนครับผม ยังไงก็ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับผม
เย้สวัสดีครับ
ภาพสวยภาพสวย